แต่จะต้องเดินทางออกไปจากเกาะนี้แล้วนำกล้วยนั้นกลับมาบ้านเรา
ฉันเริ่มจะรู้สึกไม่สบายใจ
ฉันไม่ไว้ใจนายอีกแล้ว ดูเหมือนนี่จะเป็นต้นกล้วยต้นสุดท้ายแล้ว
ก็ดูเยอะพอสมควร จะได้เอาไปฝากหมู่บ้านเรา เก็บเยอะๆมาลงทีเดียวเลยดีกว่า
ไม่นะต้นกล้วยกำลังจะหัก
กล้วยฉันหลุดมือไปแล้ว
นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ทุกคนโอเคไหม ไม่ช่วยที่ทุกคนปลอดภัย
พอยกาบิกมันไม่ยอมเอาทีละน้อย เอาทีละมากๆ เป็นไงล่ะ ไม่มีอะไรเอากลับบ้านเลย
ไม่มีกล้วยเหลือเลยเหรอ
ใช่แล้ว ไม่มีกล้วยเหลืออยู่ในเกาะนี้อีกแล้ว
แต่ก็มีอยู่ทางเดียวแต่จะต้องเดินทางออกไปจากเกาะนี้แล้วนำกล้วยนั้นกลับมาบ้านเราให้ได้โลกภายนอกนั้นอันตรายจงระวังตัวให้ดี
พี่อันมะม่วงได้แล้วค่ะ
ขอบใจนะบัว เจ้าน่ารักที่สุดเลย
โอ้โห กล้วยเต็มต้นเลย ฉันจะเก็บให้หมดไม่ให้เหลือเลย
ถ้าอยู่ในบ้านออกมาซะ
เจ้ามาทำอะไรที่นี่ที่มันบ้านของข้า
เจ้าไม่ได้จ่ายค่าที่มา3 เดือนแล้ว
มีของตุนเต็มไปหมดเลย ได้เวลาออกจากที่นี่แล้วล่ะ
อย่าอย่าอย่าทำข้านะ
จะจ่ายไม่จ่ายไม่งั้นนางนี่ตาย
อย่าทำเมียฉันเลย เดี๋ยวฉันจ่ายให้
นั่นเสียงอะไรนะ
เอ้ย ไอพวกใช้ความรุนแรง อย่างนี้ต้องให้จ๋อสอนใหม่แล้ว
ไอ้ลิงมันมาเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่อัน
มากับเราเถอะ เธออยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
จับมันอย่าให้มันหนีไปได้
พวกนายไปก่อนเลย ฉันจะรั้งไว้เอง
รอดกลับมาให้ได้นะ
นี่เหรอ เกาะลิง
สวัสดีแขกมาใหม่ยินดีต้อนรับ โอ้ นี่คือเมล็ดกล้วยสินะ เราจะได้ไปปลูกในเกาะของเรา
เราคงได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่แล้วล่ะ
กาวิกตอนนี้ก็เป็นยังไงบ้างนะ
เออ บ้าเอ้ยต้องมาอยู่ในขังนี้มา3 วันแล้วนะ ฉันหิวเหลือเกิน
นี่กล้วย เห็นว่าหิวเลยเอามาให้นะ
พยชั่ว นายต้องการอะไร
ฉันมีข้อเสนอพิเศษให้นายได้กลับบ้านเพียงแค่นายนำทางเราไป แล้วเราก็จะฝากกล้วยไปยกลังให้พวกนายด้วย
ดีเลยกล้วยมากขนาดนี้สามารถเลี้ยงหมู่บ้านเราได้ทั้งปีเลยนะ
ฉันรอที่จะกลับบ้านไม่ไหวแล้ว
เราปลูกกล้วยมา2 สัปดาห์แล้ว มีบ้านหลังใหม่ด้วยกันที่นี่
เริ่มมีต้นกล้วยให้เห็นในเกาะนี้บ้างแล้ว อีกไม่นานคงสุกและพร้อมกินได้
ใกล้แล้วใกล้ถึงเกาะบ้านเราแล้ว นั่นไงล่ะเกาะบ้านเรา
เฮ้ย นั่นกาวิชไม่ใช่เหรอ พกกล้วยมาเต็มลำเลย
ไอ้จอมันไปถึงบ้านมาแล้ว เราจะได้เตรียมสิ่งสวยงามให้มันนับจากนี้รอสัญญาณจากฉัน
กาวิชนายไปเอากล้วยมากมายขนาดนี้มาจากไหนกัน
มันสำคัญด้วยเหรอคาวี นายกำลังอิจฉาฉันละสิ
ฉันเริ่มจนรู้สึกไม่สบายใจ
เรียบวิ่งได้
ใครกัน ใครมันยิงปืนใหญ่ใส่บ้านเรา
มันต้องมีคนพาเรือนั้นมาสิ
โอ้ยกาวิชแกพาพวกมนุษย์นั้นมา ฉันไม่ไว้ใจนายอีกแล้ว
ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นวิวที่สวยงามจริง
ฉันอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันขอโทษนะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยจับมันไว้จับมันไว้
ๆมันว่านายจะเข้าใจแล้วสินะว่าจะต้องอยู่ข้างใคร
มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน
เกาะแห่งนี้อยู่ไม่ได้แล้ว ฉันจะแก้แค้นกับสิ่งที่มันทำกับเรา